ไปแลกกันที่ชมรมจักรยานนครศรีธรรมราชกับส่งเสริมการท่องเที่ยวเตรียมจัดกิจกรรมหาดเราะสวยน้ำไส้นะครับน่าจะหาดเราสวยน้ำไส้นะ
อ่า
ปั่นไปเที่ยวข้อพรไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นครศรีธรรมราชวันอาทิตย์ที่24กรกฎาคมนี้ครับ พันเอกสุทัศน์ทรงสยมผู้บังคับการตำรวจภูธรร้อนพิบูลในฐานะประธานชมรมจักรยานนครศรีธรรมราชรวมเครือข่ายแถลงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับหาดเราะสวย
อืม
น้ำไส้หาดเราะนะ
ฮัดรอแค่โคตรและถาศาลา
เคคอนอ๋อปั่นไปเที่ยวข้อพรไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยกำหนดจัดขึ้นวันอาทิตย์ที่24กรกฎาคมเดือนหน้านะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวหลังโควิดเริ่มคลายครับ
ค่ะโดยผู้ที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานแล้วก็ประชาชนทั่วไปค่ะอันนี้วิวสวยเบาเกลียงเขาว่าจะได้มาสัมผัสความสวยงามของชายฝั่งทะเลสู้ตอนน้ำคลองกายผ่านวัดวาอารามค่ะมีการสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดเจดีย์ไอ้ไข่กันแล้วก็ยังได้สัมผัสความสวยงามทางธรรมชาติอีกหลายสถานที่เลยโดยเงินรายได้จากค่าสมัครค่ะก็จะสมทบกองทุนเพื่อพัฒนานักกีฬาจักรยานจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อใช้ในการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้เยาวชนที่สนใจในกีฬาจักรยานเนี่ยได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันในระดับสากลต่อไปโดยทางคณะผู้จัดกิจกรรมค่ะมีการเตรียมความพร้อมในทุกด้านเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ว่าอีเป็นการสำรวจเส้นทางเพื่อสร้างความมั่นใจความปลอดภัยให้กับผู้เข้าร่วมตอนนี้ใครที่แลอยู่สนใจอยากอีสมัครค่ะสามารถสมัครได้ที่ชมรมจักรยานนครศรีธรรมราชเบอร์โทรศัพท์จดไว้ได้เลยค่ะ 083-104-4999 ค่ะ
ครับ โควิดซากีฬามานะครับน่าจักรยานงานวิ่งก็เริ่มมาแล้วครับน้องงอม
ใช่ค่ะน่าจะได้คึกคักกันเหมือนเดิมทีนี้นะ
ครับ